สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ วัน Official นะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้แอดมินก็ เดินเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เดินได้เสร็จแล้วครับ สามรอบนะครับ ได้ประมาณ สิบเอ็ด กิโลนะ วันนี้ก็ถือว่า เดินได้เยอะมากนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เดินได้เยอะ ถือว่าเยอะที่สุดนะ ตั้งแต่เดินมา แปด วันนี้ครับนี่ครับ สิบเอ็ด กิโลนะครับ ตรงนี้ครับ ก็ เดินในสวนในสามรอบแล้ว แล้วก็เดินรอบ เนี่ยไอ้ตรงศาลสมเด็จอีก หนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้แอดมินเดินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ มาเดินตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะไปถ่ายตรง ริมแม่น้ำน่านนะสักค่ำๆเราจะถ่าย เพราะว่าตอนนี้เขาประดับไฟอยู่ครับ เพราะว่าวันที่ สิบเจ็ด นี้ก็จะมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครอยู่ละแวกนี้หรือว่าอยู่ใกล้เคียงก็มาดูได้นะครับ เนื่องจากปีนี้ ทางจังหวัดพิษณุโลกจัดนะครับ คนก็น่าจะมา เที่ยวกันเยอะอยู่นะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดพิจิตรปีนี้ไม่มีจัดงานแข่งเรือนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะพาไปดูทุกคนนะครับ วันนี้ ผมเห็นคนที่ใส่เสื้อ ช่องผมนะครับ มาเดินนะครับ ผมเห็นละ เดี๋ยวผม จะเดินไปเรียกจะซูมให้ดูนะครับ คือเสื้อที่ เอฟ ซี ใส่นี่ก็จะเป็น สี่เจ็ด นะครับ เจ็ดสี่นี่มีตัวเดียวนะครับ มีที่ผมใส่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น สี่เจ็ด หมดเลยนะครับ ผมตั้งใจทำเพื่อจะให้ มาเจอกันนี่แหละ บางทีอาจจะเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เขาเดินนำหน้าผมไปก่อนละ ผมเห็นตั้งแต่ผมอยู่ในรถแล้ว
เจอแล้วครับ เจอแล้วครับทุกคนเจอแล้วครับ ข้างหน้านี่ครับ ข้างหน้านี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ข้างหน้านี่ นี่ครับ นี่ครับ เจอแล้ว โอ้ยรับไปเลย หนึ่งพัน คะแนน จ่ายเลย หนึ่งพัน คะแนนนี่ เอฟ ซี เป็นผู้ที่โชคดีสำหรับ วันนี้เลยนะ สุดยอด สุดยอด ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ที่หยิบเสื้อ มาใส่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เขายังไม่รู้ตัวนะ ว่าผม เห็นเขาแล้วก็แอบถ่ายเขานี่ครับ
ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับขับรถออกมาจอดไว้ข้างๆนะครับเดี๋ยวลงถ่ายให้ ดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางลง เรือนะครับ ทางที่เอาเรือลงนะครับเรือลงแข่งเนาะ เป็นทาง ลาดปูนลงไปกับแม่น้ำเลยครับ บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับมืดแล้วนะ ไฟประดับก็ เจ้าหน้าที่ก็ยังทำอยู่นะครับกำลังทำยังไม่เสร็จนะครับกำลังประดับกันอยู่นะ ประดับตามต้นไม้ครับ แสงสีอลังการ รอบๆแม่น้ำน่าน จุดปล่อยเรือก็อยู่ตรงสะพาน พระราชวังจันทร์นะครับปล่อยไปทางสะพานนเรศวรนะครับ จุดเริ่มต้นสตาร์ทนะครับก็ระยะทางก็น่าจะประมาณ ห้าร้อยเมตร ห้าร้อยแปดร้อยเมตรประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันงานจริงๆ ผมจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ได้ดูนะอาจจะมีการไลฟ์สดด้วยนะครับวันนั้น วันแข่งเรือจริงๆก็จะเป็นวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับสามวันนะครับ แต่งานเริ่มจากสิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กลางคืนก็จะมีรำวงนะครับ มี ขายสินค้าชุมชนนะครับมี หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือข้าวเม่านะข้าวเม่าทอด เจ้าดังนะครับมาทุกปีนะครับงานแข่งเรือ แต่ปีนี้นะก็น่าจะมานะเดี๋ยวตอน เย็นๆมีวันที่สิบแปดเดี๋ยวแอดมินจะมาถ่าย งานตอนกลางคืนนะครับของงาน แข่งเรือเนี่ย แล้วเช้าวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็มาถ่ายตอนกลางวันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เล็กๆด้วยนะครับฝาก ดูแลด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ที่ ติดตามอย่างเหนียวแน่นครับ สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากด้วยนะครับตรงนี้ก็คือสะพาน พระราชวังจันทร์นะครับเมื่อก่อนเป็นสะพานเหล็กนะตรงนี้เพิ่งทำเสร็จไม่ ปีสองปีนี่ครับ แต่ก่อนเป็นสะพานเหล็กตอนนี้เป็นทำเป็นสะพานแบบถาวรนะรถวิ่งผ่านไปมาได้สบายเลย เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงกลางสะพานแล้วก็ ถ่ายกลางแม่น้ำให้ดูนะครับ บริเวณจุด จะปล่อยนี่ครับจุดแข่งเรือตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละจุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ ปีนี้เรือก็น่าจะเยอะนะน่าจะมาแข่งกันเยอะนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดพิจิตรปีนี้ไม่ได้จัดนะครับ วัดท่าหลวงพิจิตรไม่ได้จัดนะครับปีนี้ปีนี้มาจัดพิษณุโลกนี่ก็จัดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับจุดปล่อยเรือนะครับโน่นปล่อยไปทางโน้นมองไกลๆนะครับสะพานนเรศวร จุด ตรงสิ้นสุดตรงนู้นนะครับสะพานนเรศวรตรงนู้น ผมก็จะอยู่ตรงนู้นแหละ วัน งานครับอาจจะมี มีไลฟ์สดแน่นอนครับแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับตรงนี้บริเวณบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะหนึ่งทุ่มนะครับสะพานพระราชวังจันทร์ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ ตรงศูนย์ประวัติศาสตร์ พระราชวังจันทร์นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสะพาน ถ่ายให้เห็น ชัดๆบรรยากาศนะครับตรงนู้นก็สะพานนเรศวรนะครับเขาก็ประดับไฟตามต้นมงต้นไม้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่กำลังทำอยู่ครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ไฟก็น่าจะสวยอยู่ เดี๋ยวคืนวันที่สิบแปด เดี๋ยวแอดมินจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินใช้กล้อง ดี เจ ไอ สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวใหม่นี่นะครับ ถ่ายภาพเหมือนโดรนเลยนะครับ ไม่ใช่โดรนนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ช่วงนี้โดรนก็ขึ้นยากนะครับ เหตุการณ์บ้านเมืองก็ยังไม่ค่อยสงบดีครับ เก็บบรรยากาศยามเย็นของวันที่ สิบห้า นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเตรียมงานแข่งเรือยาวประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดพิษณุโลกครับ แข่งเรือ ชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ เป็นงานประจำปีจัดจัดทุกปีนะครับ พิษณุโลก ก็สำหรับ ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวก็ มาได้นะครับ แข่งเรือวันแข่งเรือจริงๆก็วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่งานเริ่มวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ประชาสัมพันธ์ไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ จะยืนถ่ายคลิปหน่อยครับ ถ่ายเซลฟี่หน่อย ตรงสะพาน ตอนนี้ผมยืนกอด กล้องไม้เซลฟี่อยู่นะครับ กล้องอยู่บนหัวผมนะครับ ไม่ใช่โดรนนะครับ มือผมเอามือประประคับ ไม้เซลฟี่อยู่นะครับ มืออีกข้างอีกข้างซ้ายนะครับ ไม้เซลฟี่ไม่เห็นนะครับ แต่กล้องอยู่ด้านบนหัวผมนี่แหละ เหมือนโดรนไหม ดูเวลา มา reframe ลงมันก็จะเป็นเหมือนโดรนกำลังวิ่งอยู่บนหัวเราเนาะ ถือว่ากล้องตัวนี้ชอบมากเลย ตอบโจทย์ กล้อง action แทบไม่ได้ถ่ายเลยตอนนี้ แต่ก็ระวังยากครับ เนนมันเลนมันนูนครับ เลนนูนแล้วมัน ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นรอยนี่จบเลยนะของ ดี เจ ไอ เนี่ย ไม่เหมือน Insta ห้า เอ็กซ์ นะ เปลี่ยนเลนได้ เปลี่ยนเลนได้เอง เดี๋ยวเลือกมุมก่อน เลือกมุมก่อนก่อนจะถ่ายเซลฟี่ แล้วก็จะกลับนะครับ นี่ <laughs> ถ่ายไปลง TikTok ถ่ายไปลงเฟซครับ ไม่ใช่ลง TikTok บรรยากาศข้างหลัง ตอนนี้ก็ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ ทำงานไป แล้วก็ ถ่ายรูปในโทรศัพท์เรา ก็จะประมาณนี้ครับยังไงก็ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจแอดมินนะครับ ฝากติดตามช่องเล็กๆของ แอดมินด้วยนะครับ เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel เจ วัน Official นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วมันจะหนึ่งทุ่มละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ